สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่4นะครับเดือน4 2565นะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ ในงวดที่แล้วผมหาแผ่นกระดาษสรุป ไม่เห็นนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในงวดที่แล้วก็ เข้า61ตรงๆนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับถ้าพี่ๆ FC ท่านใดได้ตามก็ น่าจะได้รับชมเนาะนะครับก็ ในตัวเด่นเด่น4ผมให้เด่น4กับเด่น6นะครับก็มาแค่ตัวเด่น6นะครับผมแล้วก็จับคู่ก็เข้า61ตรงๆนะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับ ในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายผมให้ไปที่6นะครับผม6แล้วก็0 4 3 9แล้วก็8นะครับพี่ๆมี0มี3มี6มี9มี4มี8นะครับผมก็ สำหรับในงวดนี้ก็ถือว่า ตรงกับแนวทางเลขธูปเหมือนกันนะครับพี่ๆ มีตรงแนวทางเลขธูปเหมือนกันที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้เนาะในสูตรแรกที่ผมให้ไปนะครับแล้วก็ผมมาจุดธูปตอนกลางคืนนะครับก็แนวทางก็ถือว่า ก็มีตัวหนึ่งนะครับที่มาเนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับที่ใครติดตามรับชมนะครับผม สำหรับในชุดเด่นนะครับเด่น3ตัวนะครับผม ให้ไปที่0 3 9นะครับ0 6 4 3 6 0แล้วก็ 398 นะครับพี่ๆ039 064 360 398 นะครับ สลับชุดเด่น3ตัว นะครับผม ส่วนในชุด2ตัวนะครับชุดเด่น2ตัวก็จะมี60 64 30 39 96 98 48 แล้วก็40นะครับผม60 64 30 39 96 98 48 40นะครับผม ส่วนในชุดเด่นรองนะครับพี่ๆเด่นรองผมให้ไปที่68 83 43แล้วก็94นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ผมให้ไปที่039 064ส่วน2ตัวผมชอบนะครับผมก็จะมีหลักๆ39 39แล้วก็64 96แล้วก็30ครับผมเมื่อกี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็30นะครับเนาะ ส่วนชุดเด่นรองนะครับพี่ๆชุดเด่นรองผมให้ไปที่83นะครับ83 83แล้วก็94นะครับพี่ๆ ปากกาก็จะหมดนะครับ ปากกาก็จะหมด นะครับ64 64 30 39 96 83 94นะครับที่ผมเน้นให้นะครับถ้าใครไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ลองพิจารณานะครับผม สำหรับใน เลขตารางนะครับในงวดนี้เลขตารางผมให้ไปที่ ถามว่าชอบก็ชอบนะครับผมเนาะผมให้ไปที่ เดี๋ยวนะครับผมหาปากกาก่อนนะครับปากกาหมดนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยปากกาหมด เดี๋ยวหาปากกาก่อนนะครับ นะ ผมชอบที่6นะครับ6แล้วก็3นะครับพี่ๆ6แล้วก็3เนาะที่ผมชอบนะครับในเลขตารางนะครับ ส่วน ที่ชอบที่สุด 6 กับ 3 นะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่ 3 ก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับในงวดนี้ สำหรับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับ เด่น 6 เด่น 3 วิ่งรูดที่ 3 นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบแนวทางที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ ลองเอาเลขเด่นตารางนะครับ ที่เหลือที่ผมยังไม่ได้จับให้ก็มีหลายคู่อยู่นะครับพี่ๆ ก็มีหลายคู่อยู่เนาะก็มี 90 ใช่ไหมครับ 90 แล้วก็ 36 36 ผมก็ไม่ได้จับให้นะครับก็ถ้าพี่ๆชื่นชอบก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนแนวทางเลขธูปนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมพิจารณากันด้วยนะครับก็ถือว่ามาดีนะครับมาดีเนาะนะครับผมก็เว้นบางทีเว้นแค่งวดเดียวแล้วก็มานะครับก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางเนาะก็อยากให้มีโชคกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะครับ มีโชคลาภทุกๆแนวทางนะครับในวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ